ทีนี้มาดูคนนี้เต็มๆฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะคืออย่างที่เขาประกาศมาตลอดว่าเขาก็จะเป็นฝั่งสนับสนุนรัฐบาลวันนี้เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมครม.นะฮะก็ย้ำคำเดิมฮะ
ครับ
จะสนับสนุนรัฐบาลแต่คำถามสำคัญก็คือว่า แล้วรายชื่อรัฐมนตรีที่สื่อก็ระบุว่าเป็นโควต้าของฝั่งผู้กองธรรมนัสเนี่ยถึงแม้จะไม่มีชื่อร้อยเอกธรรมนัสแต่มีชื่อทั้ง คุณ นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับแล้วก็แน่นอนฮะมีชื่อน้องชายของร้อยเอกธรรมนัสด้วยแบบนี้เนี่ยตกลงร้อยเอกธรรมนัส
ครับ
ส่งชื่อไปใช่ไหม3รายชื่อเนี่ยวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าให้สัมภาษณ์นะครับพอถามว่าได้ส่ง 3-4 รายชื่อตามที่มีโผออกมาไปแล้วใช่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสบอกไม่ได้ส่ง นี่ฮะวันนี้บอกตัวเองไม่ได้ส่งชื่อเลยแต่หลายคนก็สงสัยอ้าวแต่ว่ามันชื่อน้องชายท่านนะที่หลายคนมองว่าก็มาเป็นตัวแทนท่านนั่นแหละนะฮะว่ากันตรงๆก็คือคุณอัคราพรหมเผ่าเนี่ยปรากฏร้อยเอกธรรมนัสตอบคำถามนี้ว่าไม่ได้ส่งอาจจะมีมือที่มองไม่เห็นส่งไปก็ได้ เอาลองฟังฮะ
ไปตามนั้นใช่ไหมคะที่ชื่อออกมาสามรายชื่ออะค่ะ ในส่วนของโควต้าของกลุ่มท่านนะคะ
ไม่ใช่ว่าเป็นโควต้าก็เป็นผมยืนยันว่าเป็นสิทธิ์นะครับ ของท่านนายกท่านจะเลือกใคร
แต่ว่าส่งไปสามชื่อตามนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ได้ส่งครับ
เห็นมีชื่อน้องชายของท่านธรรมนัสด้วย
อาจจะมีมือมองไม่เห็นส่งไปมั้ง
คือนักข่าวพยายามถามว่าโควต้า3รายชื่อที่ว่านั้นน่ะร้อยเอกธรรมนัสบอกมันไม่ใช่โควต้ามันเป็นสิทธิ์ของท่านนายกจะเลือกใครก็ได้
ตอนนี้ตอบว่าส่งเองไม่ได้ฮะ เพราะว่าทางพลังประชารัฐเขาเอาข้อบังคับพรรคออกมาบอกแล้ว
ใช่ อันนี้แหละ
ว่าการจะส่งชื่อรัฐมนตรีเสนอชื่อเนี่ยมันต้องผ่านกรรมการบริหารพรรคและคุณเป็นใครอยู่ๆคุณมาเสนอไม่ได้
อันนี้เป็นประเด็นเปราะบาง
ตอนนี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสพยายามจะบอกว่าไอ้รายชื่อที่มันออกมาเนี่ยมันอาจจะมีคนเสนอไปใครก็ไม่รู้แต่ ทางนายกทางรัฐบาลเขาเห็นว่า3คนนี้มีคุณสมบัติที่ สามารถมารับใช้บ้านเมืองได้
ใช่คือคำว่าโควต้าธรรมนัสเนี่ยสื่อใช้ได้อย่างเดียวฮะแต่ไม่สามารถออกมาจากปากของทางฝั่งกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสเองได้นะหลุดเมื่อไหร่เป็นเรื่องฮะใช่ไหมถ้าหลุดออกมาเมื่อไหร่ได้เจอนักข่าวเนี่ยยับไปยับมายับไปยับมาส่งหรือยังส่งหรือยังแล้วเผลอตอบว่าส่งขึ้นมาเนี่ย ทางฝั่งพลังประชารัฐเขารออยู่นะคำร้องต่างๆนะครับเรื่องของ กฎเกณฑ์เรื่องของพรรคการเมืองต้องผ่านกรรมการบริหารพรรคก่อนแต่ว่าวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสก็ยืนยันว่าตัวเองสนับสนุนรัฐบาลเหมือนเดิมก็คือประกาศอิสรภาพไปแล้วไงเมื่อถามต่อว่าได้คุยกับคุณอัคราน้องชายแล้วหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสบอกแค่ว่าจริงๆแล้วน้องชายตัวเองเนี่ยอยู่วงการการเมืองมานานแล้วเขาเป็นรองนายกอบจหลายสมัยเป็นนายกอบจพะเยาอยู่แวดวงการเมืองมาก่อนตนเองด้วยซ้ำไม่มีปัญหาส่วนชื่อของคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์กับคุณอิทธิศิริรัตยากรอีก2รายชื่อเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสบอกว่า อันนั้น ทั้งสองคนเนี่ยเขาส่งชื่อเขาเอง
อืม
ในนามพรรคกล้าธรรมนี่ก็เห็นไหมก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร้อยเอกธรรมนัสเลยทั้ง3รายชื่อนี้ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามจุดยืนหลังจากนี้กับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยผู้สื่อข่าวยับอีกนะตกลงผู้กองพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านแล้วใช่ไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าผมเป็นฝ่ายค้านที่ไหนผมยืนยันแล้วไงว่าเราสนับสนุนรัฐบาลเราเป็นพรรครัฐบาล เราสนับสนุนรัฐบาลเนี่ยผมกับคุณอรรถกรศิริลัทธยากรนะฮะก็กลับไปทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นในสภาเราสนับสนุนรัฐบาลเรามีความชัดเจนเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคพลังไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยวแล้วกับพรรคพลังประชารัฐเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการบริหารของพรรคพลังประชารัฐฮะผู้สื่อข่าวถามร้อยเอกธรรมนัสย้ำว่าอย่างนี้ยังไงอ่ะร้อยเอกธรรมนัสเวลาจะทำงานในสภาเนี่ยจะเรียกว่ายังไงใช้ชื่อว่าอะไรร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าก็ผมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาเขต1ฮะลองฟังจังหวะนี้ฮะ
อ๋อ
ทีนี้ในส่วนของท่านเองก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
เป็น
ผมฝ่ายค้านที่ไหนเรายืนยันว่าเราเป็นพรรครัฐบาลครับ
คือในเมื่อท่านไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีก็คือเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ หรือว่า
ผมกับท่านอรรถกรก็กลับไปทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ในสภาก็สนับสนุนรัฐบาล เรามีความชัดเจนนะครับ
แล้วในส่วนของพรรคอะคะพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ทราบว่า ไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยวในเรื่องการบริหาร
ก็
ภายในพรรค
คือหมายความว่าการดำเนินงานทางการเมืองคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับพลังประชารัฐ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้ยุ่งนะครับ
แล้วเวลาที่ทำงานแล้วจะใช้ว่าใช้ชื่อยังไงคะ
คือแยกสถานะกันเลยใช่ไหมคะ
เวลาทำงานจะใช้ชื่อว่าเป็นกลุ่มยังไงคะเป็นกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสอย่างนี้หรือว่ายังไง
ผมร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาเขต1
นี่
คือปกติมันจะต้องเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาพรรคพลังประชารัฐ ปกติมันต้องมีพรรคแนบท้ายแต่นี่ไม่พูดชื่อพรรคเลย
ใช่ แต่นี่ เพราะพลังประชารัฐตอนนี้เป็นฝ่ายค้าน <laughs> คือตัวพรรคก็เป็นฝ่ายค้านถูกไหมแต่ตัวฝั่งร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าผมสนับสนุนรัฐบาล
นี่เป็นฝ่ายรัฐบาลอิสระ <laughs> อิสระมาจากค้าน
จากการประกาศอิสรภาพไปแล้ว
อีกทีหนึ่ง ครับ
นะครับเมื่อถามต่อว่าแล้วเอาจริงๆตกลงทุกวันนี้ได้คุยอะไรกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบ้างหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่า จริงๆไม่มีอะไรนะตนไม่ได้ทะเลาะกับใครคือใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่เขายืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกับใครอะไรก็ตามในการเมืองถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราคาดหวังเราก็ถอยออกมาดีๆไม่ได้หาเรื่องใครพูดง่ายๆคือไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวแล้วว่าอย่างนั้นกับทางพรรค เมื่อถามว่าความรู้สึกส่วนตัวล่ะร้อยเอกธรรมนัสตกลงท่านยังเคารพรักพลเอกประวิตรอยู่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสตอบย้ำนะบอกว่าเราออกมาแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากใช้คำว่าออกมาแล้วก็คือออกมา บอกแค่นี้นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะคุณอรรถกรศิริลัทธยากรนะครับที่ยืนอยู่ข้างๆร้อยเอกธรรมนัสซึ่งรอบนี้ก็ไม่ได้ เป็นรัฐมนตรีเช่นเดียวกันก็คือเป็นคุณพ่อคุณอิทธิแทนนี่นะฮะคุณอรรถกรก็บอกว่ากรณีนี้นะครับที่มีคุณอิทธิคุณพ่อเนี่ยเป็นชื่ออยู่ในโผรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนตัวเองเนี่ยยืนยันว่ายังไม่ได้คุยฮะเป็นนักข่าวถามว่าคุยกันหรือยัง
โอ้ ครับ
นะฮะว่าตกลงแล้วเป็นตัวแทนใช่ไหมส่วนแล้วคุณพ่อที่มาในรอบนี้คุณอรรถกรก็บอกไม่ได้เกี่ยวไม่ได้คุยอะไรเลย
ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอฮะ
<laughs>
เพราะด้วยความที่ <laughs> สมมตินะเราลองคิดภาพลูกเป็นรัฐมนตรีอยู่รอบหน้าไม่ได้เป็นแล้วแต่มีข่าวว่าพ่อจะมาแทน
มัน แล้วพ่อมาแทน แล้วไม่ได้คุยอะไรกันเลย
แต่พ่อลูกไม่ได้คุยกัน
แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยด้วย
อ๋อไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
มันตอบว่าเกี่ยวไม่ได้ด้วยไงใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับ
ครับ
<laughs> ส่วนการประชุมใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐในวันที่ 6 กันยายนนี้ฮะผู้สื่อข่าวก็ถามคุณอรรถกรด้วยว่าจะเข้าร่วมประชุมไหม คุณอรรถกรก็บอกแค่ว่าอ๋อเขายังไม่ได้เชิญ
เอ๊ะแต่ในหนังสือเขาเชิญกรรมการบริหารพรรคนะ ซึ่งจริงๆคุณอรรถกรนะใช่ร้อยเอกธรรมนัสก็ใช่
ครับ
แต่ว่าเขาคงไม่ได้เอาหนังสือมาเชิญสองท่านนี้แน่นอนนะครับ